สรุปภารกิจผู้บริหารจังหวัดระยอง ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองพร้อมด้วยนางชนินันท์วงศ์ไตรรัตน์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดระยอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง นายแบบ นางแบบกิตติมศักดิ์ Miss Universe Thailand First Runner Up สองพันยี่สิบสอง และ Miss Grand ระยอง สองพันยี่สิบสาม ร่วมเดินแบบผ้าไทยอนุรักษ์ศิลป์ผ้าพื้นถิ่นระยอง เทิดไท้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองมอบหมายให้นางสาวสลาริวรรณทัพทวีรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ร่วมเปิดโครงการบูรณาการการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชนที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ในฐานะผู้กระทำผิดและผู้เสียหายด้วยความเสมอภาค การสร้างภูมิคุ้มกันสานฝันเด็กและเยาวชน เพื่อพัฒนากระบวนการยุติธรรมแก่เด็กและเยาวชน ที่อยู่ในการดูแลของศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขตหนึ่งจังหวัดระยองและสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดระยอง นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองประชุมหารือกับทุกภาคส่วน เพื่อรับฟังความคิดเห็นและความเหมาะสมในการก่อสร้างศาลหลักเมืองจำลองของจังหวัดระยองณบริเวณโรงแรมบูรพาพาเลส ซึ่งเป็นพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง เพื่อให้มีความสง่างามรองรับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาสักการะศาลหลักเมือง พร้อมทั้งเชื่อมโยงไปยังศาลหลักเมือง ถนนยมจินดาและเมืองเก่าใกล้เคียง นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเปิดกิจกรรมพลิกฟื้นคืนชีวิตสู่สายน้ำจังหวัดระยอง ภายใต้โครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้สมดุล กิจกรรมเครือข่ายพิทักษ์สิ่งแวดล้อมจังหวัดระยอง ภายใต้แนวคิดชีวิตวิถีใหม่ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเปิดงานถนนท่องเที่ยววิถีชาวเลเสน่ห์ประแส จัดขึ้นระหว่างวันที่ หกถึงแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ ตลอดจนเพื่อเผยแพร่เอกลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดระยองให้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย เพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวสู่ท้องถิ่น นายกำธรเวหนรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างประสบการณ์ด้านความปลอดภัยทางถนนแก่เด็กเยาวชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งนี้เพื่อเป็นเครื่องมือในการปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีจิตสำนึกด้านความปลอดภัยและมีวินัย นำไปสู่การป้องกันอุบัติเหตุทางถนนได้อย่างยั่งยืนต่อไป นางสาวสลาริวรรณทัพทวีรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเปิดการคัดสรรสุดยอดหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ไทยปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อคัดสรรสุดยอดหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ส่งไปประกวดระดับประเทศต่อไป นางสาวสลาริวรรณทัพทวีรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีมอบทุนการศึกษาแก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการในมูลนิธิคุณพุ่มประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยปีการศึกษานี้ได้ทรงมีพระเมตตาประทานทุนให้เด็กพิการที่มีฐานะยากจนให้แก่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดระยองจำนวน หนึ่งร้อยสาม ทุน นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองร่วมลงพื้นที่กับนายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม เพื่อรายงานปัญหาและติดตามการแก้ไขปัญหาผลกระทบจากโรงงานเก็บกักสารเคมีบริษัทวินโปรเซสจำกัด บ้านหนองพวาตำบลบางบุตร อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองมอบหมายนายกำธรเวหนรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองร่วมประชุมกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติเพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัยและการให้ความช่วยเหลือในพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมมีนายอนุทินชาญวีรกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดระยองเพื่อป้องกันแก้ไขและลดเงื่อนไขปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองพร้อมส่วนราชการองค์กรเอกชนและประชาชนร่วมประชุมหารือแนวทางการดำเนินการพัฒนาพื้นที่ริมน้ำเมืองเก่าระยองและติดตามบริเวณพื้นที่ที่จะก่อสร้างศาลหลักเมืองจำลองทั้งนี้เพื่อเชื่อมโยงมิติการท่องเที่ยวการอนุรักษ์เมืองเก่าชั้นในให้คงความสวยงามมีเอกลักษณ์ดั้งเดิมผสานกับความทันสมัยและมีความปลอดภัยให้กับตัวเมืองชั้นในจังหวัดระยอง นายกัญชัยเทพวรชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานเปิดโครงการจัดการความเสี่ยงจากภัยพิบัติโดยอาศัยชุมชนเป็นฐานในเขตเมืองภัยจากอัคคีภัยและสารเคมีรั่วไหลเพื่อให้ชุมชนในเขตเมืองสามารถประเมินศักยภาพด้านการลดความเสี่ยงจากสาธารณภัยในเขตพื้นที่ของตน นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานในพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดระยองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้โครงการใต้ร่มพระบารมี ยี่สิบเอ็ด ปีกองทุนแม่ของแผ่นดินทุนตั้งต้นแห่งความดีงามในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดระยองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้มอบเงินขวัญถุงพระราชทานและมอบพระฉายาลักษณ์แก่หมู่บ้านต้นกล้า แปด หมู่บ้าน นางสาวสลาริวรรณทัพทวีรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเปิดกิจกรรมเนื่องในวันประมงแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สมาคมประมงจังหวัดระยองโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนได้ตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรสัตว์น้ำตลอดจนการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำให้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืน นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองรับมอบปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตสูตร ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ จำนวน สิบห้า ตันจากนายวิชิตภูลพัฒนาทรัพย์กรรมการรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทอูเบกประเทศไทยเพื่อส่งต่อให้กับเกษตรกรผู้ปลูกสับปะรดในพื้นที่จังหวัดระยองโดยได้ดำเนินการติดต่อมาเป็นปีที่สามเพื่อให้เกษตรกรใช้บำรุงสับปะรดซึ่งถือเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญอีกชนิดหนึ่งของจังหวัดระยอง ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองมอบหมายนายกัญชัยเทพวรชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแถลงข่าวจัดงานระยองลองบีชเฟสติวัล สองพันยี่สิบสี่ แหลมแม่พิมพ์ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กันยายน หกสิบเจ็ด ที่ชายหาดแหลมแม่พิมพ์อำเภอแกลงจัดเต็มฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังของเมืองไทยทุกคืนอาหารเด็ดอาหารทะเลสดๆสไตล์สตรีทฟู้ดสินค้าโอท็อปกว่า หนึ่งร้อย บูธ นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานเปิดกิจกรรมสภากาแฟสัญจรครั้งที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการพบปะสนทนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นรับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะจากทุกภาคส่วนเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดต่อไป นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนำเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลระยองร่วมทอดผ้าป่ามหากุศลสมทบทุนมูลนิธิพระพุทธบุญยฤทธิ์พิชิตไพรีโรงพยาบาลระยองสนับสนุนการรักษาภิกษุสงฆ์อาพาธและผู้ยากไร้ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาบุคลากรการศึกษาการวิจัยของโรงพยาบาลระยอง ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองมอบหมายนายกรรชัยเทพวรชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองกล่าวปิดการฝึกอบรมและมอบใบประกาศแก่ผู้เข้าร่วมอบรมหลักสูตรโครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำคลื่นลูกใหม่ในจังหวัดระยองรุ่นที่สี่ทั้งนี้เพื่อพัฒนาผู้นำรุ่นใหม่ของภาคราชการในจังหวัดระยองพร้อมที่จะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงเพื่อพัฒนาจังหวัดให้บรรลุเป้าหมาย นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเปิดงานระยองลองบีชเฟสติวัล สองพันยี่สิบสี่ at แหลมแม่พิมพ์จัดระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กันยายน หกสิบเจ็ด จัดใหญ่ฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังทุกคืนอาหารทะเลสดๆสตรีทฟู้ดสินค้าโอท็อปและงานสายอาร์ตโดยมีประชาชนให้ความสนใจเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานเปิดงานวันอนุรักษ์ชายฝั่งสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่หาดแหลมเจริญบริเวณหน้าวัดนักบุญเปาโลกลับใจอำเภอเมืองระยองโดยร่วมกันเก็บขยะบนชายหาดเพื่อเป็นการแสดงพลังสร้างจิตสำนึกการรักษาความสะอาดชายฝั่งทะเลด้านนายกำธรเวหนรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเปิดกิจกรรมเก็บขยะในพื้นที่ป่าชายเลนและล่องเรือเก็บขยะบริเวณแม่น้ำระยองเนื่องในวันอนุรักษ์ชายฝั่งสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพื้นที่ป่าชายเลนพระเจดีย์กลางน้ำเพื่อลดปริมาณขยะตกค้างในป่าชายเลนกระตุ้นจิตสำนึกให้ตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อม สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดระยองรายงาน